เออถามยายก่อนยายยายชื่ออะไรครับยาย
ลำจวน
ยายอะไรนะ
ลำ
ยายทวนชื่อลำจวน ลำจวน ยายอายุเท่าไรแล้วครับ
เจ็ดสิบสาม
หกสิบสามเจ็ดสิบสามบ้านอยู่
เจ็ด นี่อยู่
บ้านหนองแมวครับตอนนี้มานั่งกินโจ๊กมากินโจ๊กทุกวันเนี่ย
นี่ก็ขายของ
ขายของขายของ
วันนี้ไม่ขาย
ปกติ
ทับหมูให้เขาได้
อ๋อ
ทำกากหมู
ทำกากหมูให้ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อทำตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ
ไหนตรง
วันวันนี้ไม่ทำ
ทำเดี๋ยวก็ไป
เดี๋ยวก็ไปทำ
ไป
ให้นี่มากินโจ๊ก ยาย อายุเอ่อที่สาม เจ็ดสิบสาม เป็นคนก็นี่จะเกิดเนี่ยครับ
เกิดก็นี่อยู่ก็นี่
เนี่ย ยายลำจวนลำจวน นามนามสกุลอะไรครับ
ดาวกลาง
เรากลาง
ดาวดอเด็ก
เดากลางมีลูกไหมล่ะเรา มีลูกหลานสักคนครับ
มีลูกสองคนหลานคนนึง ก้อยมันก็ไปเรียนเบริกาน่ะเขาก็ไปเรียนที่
อืม <laughs> ตอนนี้จบยัง
ไปเรียนราชภัฏ
อ๋อไปเรียนราชภัฏอืมตอนนี้ไปเรียนราชภัฏใช่ไหมอืมโอเคครับ เรา ย้ายชีวิต น้องแมวแต่ก่อนเป็นแบบไหนคนมากเหมือนนี่ไหมมาก
คนนี่คนหน่อยนะน่ะ
เนี่ย
นกตะรุดเนาะ ทุกวันหนึ่งที่ตอนเข้ามาคือยุทธเทศกาลเต็ม
เนี่ย เนี่ย ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะ แต่ก่อนสักสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วตลาด
ตอนนั้นมาอยู่นู้น
อยู่แถวไหน แถวป้ายน้องแมวเนี่ย
ตรงสวนคนเดินนู่น
แต่นี่
แต่ก่อนตะกี้แต่ก่อนนะ
คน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 ก็พลุกพล่านไหมไม่คนมากอย่างอย่างปัจจุบันเองไหมหรือคน
ก็คนก็คือกันนี่
เนี่ย
ตอนแรกขายของอยู่นู้น
อืม
นี่พอดีเขา ใหญ่ท่านี่ไง ตอนแรกท่านี่มันอยู่ ตอนแรก
ยายยายเห็นแต่ก่อนไหมเอสถานีน้องแมวบ้านเองเนี่ยตอนนี้อันใหม่เนาะ คน
อันนี้ไหมตอนแรก
คนยังมี คนยังมีแบบหาบเข่าหาบของไปขายในเมืองตั้งแต่
อีดำเด็ก
ฮะ
ดำเด็กมี
มีไหม
มีสองสามคน
แต่ก่อนมีสองสามคน
ยิ้มก็ไปไปรถช่าง
นะ แต่แต่ก่อนมีสองมากเนี่ยเดี๋ยวนี้มีสองสามคนเนี่ย แต่ก่อนมากกว่านี้เนี่ย
ไปรถยนต์
เดี๋ยวนี้ก็ไปรถยนต์อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่บ้างเนาะแต่ว่า
ตอนแรกท่านี เขาใหญ่ท่านีเขายังไม่ทำท่านีตรงนั้นหรอกเขาอยู่ตรงท่านียังไม่ลือเลย
ครับ ท่านี้อยู่นี่เนี่ย
นี่ ตรงกลุ่มก็ฐานนี่
นี่ตรงนี้เนี่ยโคกตาลเนี่ย
ยังไม่ลือเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย
ทีนี้เขาย้ายไปอยู่นู่นแล้ว
อ๋อแต่ก่อน
ก็ทำท่านี
อันอัน อ๋อ
ตอนแรกเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้ยัง
อ๋อยายชั่วคราวอ๋อ
ยังไม่ลือเลย
ครับ
นี่คือจะอยู่อย่างนี้เรื่อยเลย
อืม
มันไม่คิดอะไรนะ
<laughs> ยายว่าบ้านหนองแมวแต่ก่อน มันจะถามไงล่ะ คนมากเหมือนนี่ไหม
มาก
มากเนี่ย
มาก
มันเป็นศูนย์รวมเนี่ยยังไง เรากับปัจจุบันนี่เป็นยังไงถึง
มันเบิดตำบลเลยละไหม
เนี่ย
เออ มาเนี่ย
คล้ายๆเป็นเป็นศูนย์รวมของของท้องถิ่นเนี่ย
ตอนนี้คนไม่มากแล้วก็กลับหมด
สิบสี่หมู่บ้านนะ
สิบสี่หมู่บ้าน
เออ
นี่
อืม ทีนี้ก็ คุณตาชื่ออะไรนะตา
ฮะ
ตาชื่ออะไร
สุด
ตาสด
สุด
สอเสือโดเด็กตาสด
นั่นแหละ
นามสกุล
ดวงสันเทีย
ดวงสันเทียอ๋อเป็นคนคนไทยเนี่ย
คน ปู่ย่าตายายอยู่โดนไทยแล้ว
อ๋อ แล้วก็เราก็มาได้เมียกันนี่
มา พ่อแม่มาได้นี่นี่
อ๋อตามพ่อแม่มา
เออ
อืมตอนนี้ก็มาตก
เองก็มาเกิดก็นี่
ปักหลักฐานอยู่กันนี่ มีลูกหลานจักคนครับ
ลูกมีอยู่ ห้าคน
อืม
หกปีหกคนแล้วลืม ลงน้ำทะเลตายคนหนึ่ง
อืม ทีนี้ก็ไป ตาตอนนี้ทำอะไรครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านเฉยๆไม่มีเรื่องอะไร
ใช่ไหม เลี้ยงหลงเลี้ยงหลานยังไหม
บ่
ไปมีหลานหลานใหญ่หมดเลยนะ
ลูกหลานก็ไม่มาอยู่ได้สักคน
อยู่คนเดียวเนี่ย
อยู่คนเดียว มีแต่คนทำมาหากินไปหมดเลย
แล้ว เนี่ย อืม
ถึงเดือนเขาก็ส่งตังค์ให้
โอเคโอ้ก็ยังดีอะมีตังค์
<laughs>
<laughs> ยัง
ก็ส่งให้เดือนละสามพันห้า
อืม ก็ถือว่ายังมีความสุขไปวัดไปวาหนึ่งไหมครับ
นะ
ไปวัดไปวาหนึ่งไหม
ก็ไป
อืม
เออเวลาไปก็ไปเวลาบ่ไปก็บ่ไป
อืม
ลุงไปเปิดร้านขายร้านอาหารตามสั่งมันมันขายไอ้มันหลายอย่าง
อืม อืม เขาถึงเทศกาลไม่ ไม่เขาไม่เยี่ยมเองนึงไหมลูกหลาน
เขาก็มาเขาก็มาทุกเดือนแหละ
อ๋อมาอยู่ทุกเดือน
เขาให้กระตังเขาก็มาส่งทุกเดือน
อืม